โรงเรียนวัดเขาดิน ตั้งอยู่เลขที่ 33/3 หมู่ 7 ตำบลเขาดิน อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง ในปีการศึกษา 2565 มีข้าราชการครูจำนวน 18 คน ครูอัตราจ้าง 4 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน และครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ 1 คน โดยครูต่อนักเรียนคิดเป็น 1 ต่อ 19 ของจำนวนนักเรียน 329 คน โดยเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนายกิติศักดิ์ จันเปรม เป็นผู้บริหารคนปัจจุบัน และได้รับการสนับสนุนในด้านต่างๆ จากองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น ปัจจุบันมีอาคารเรียนที่เปิดทำการเรียนการสอนทั้งสิ้น 3 อาคาร มีห้องปฏิบัติการทางการศึกษาจำนวน 5 ห้อง ได้แก่ห้องวิทยาศาสตร์ ห้องดนตรีไทย ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องสมุด และห้องพยาบาล มีโรงอาหารจำนวน 1 อาคาร และอาคารอเนกประสงค์อีก 1 อาคาร อัตลักษณ์ของโรงเรียนได้แก่ คุณธรรมนำอาชีพ มุ่งเน้นคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนวัดเขาดิน ได้กำหนดแนวทางการพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐาน วิถีใหม่ วิถีคุณภาพ จากปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 ถึง พ.ศ. 2565 ที่ตอบสนองนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานทั้ง 4 ด้าน ดังนี้ 1. ด้านความปลอดภัย 2. ด้านโอกาส 3. ด้านคุณภาพ และ 4. ด้านประสิทธิภาพ ด้านความปลอดภัย โรงเรียนวัดเขาดินได้ตระหนักถึงความปลอดภัย โดยมีการจัดโครงการส่งเสริมสุขนิสัย สุขภาพกาย และสุขภาพจิตที่ดี โครงการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดในสถานศึกษา More Safety Center โครงการโรงเรียนปลอดภัยป้องกันภัยพิบัติในสถานศึกษา กิจกรรมรณรงค์ป้องกันโรคโควิด-19 ด้านโอกาส โรงเรียนวัดเขาดิน เน้นย้ำด้านโอกาสทางการศึกษาแก่ผู้เรียนเพื่อให้เกิดความเสมอภาค โดยจัดโครงการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การช่วยเหลือและให้โอกาสทางการศึกษา อาทิเช่น เด็กเรียนร่วม และเปิดสอนในรูปแบบโรงเรียนขยายโอกาส กิจกรรมเยี่ยมบ้าน การคัดกรอง SDQ ของผู้เรียน มีการจัดกิจกรรมทุนพ่อแม่อุปถัมภ์ร่วมกับผู้มีจิตศรัทธาจากโรงไฟฟ้าบางปะกง ทุนจากหน่วยงานอื่นๆ อาทิ ทุนจากปตท. ระบบปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน กิจกรรมโฮมรูม อาหารกลางวัน แนะแนวการศึกษาต่อ ด้านคุณภาพ โรงเรียนวัดเขาดิน มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อประกันคุณภาพผู้เรียน โดยเน้นให้ผู้เรียนเกิดทักษะกระบวนการเรียนรู้ ทางด้านกระบวนการเรียนรู้ ด้านกีฬา ด้านอาชีพ การทำงานเป็นทีม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ การต่อต้านการทุจริต จากการเข้าร่วมกิจกรรมทั้งในและนอกห้องเรียน รวมถึงการอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข ด้านประสิทธิภาพ โรงเรียนวัดเขาดิน มีนวัตกรรมบ่อบำบัดน้ำเสีย เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิดวิเคราะห์ การลงมือปฏิบัติที่เป็นไปตามขั้นตอน การนำความรู้ที่ได้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวัน รวมถึงมีการทำงานร่วมกับทุกภาคส่วนของสถานศึกษา เพื่อขับเคลื่อนสถานศึกษาให้เป็นไปตามมาตรฐานของหลักสูตรสถานศึกษาที่กำหนดไว้ โดยในปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ได้กำหนดแนวทางการพัฒนาวิถีอนาคต วิถีคุณภาพของโรงเรียนวัดเขาดิน โดยจะพัฒนาระบบทั้ง 4 ด้านให้เป็นไปตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานให้ดียิ่งขึ้นต่อไป